หนึ่งสิ่งที่ควรฝึกเพื่อเป็นเศรษฐีได้ง่ายขึ้นนะคะ หลายๆ คนแน่นอนว่ามีความปรารถนาอยากจะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยจะเป็น เศรษฐีเนาะอยากเป็นคนสำเร็จนะคะ แต่มีเคล็ดลับสำคัญอย่างหนึ่งที่ควรฝึกเลยนะคะ นั่นก็คือ การสวมการเป็นนะคะ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินมา คุณต้องรู้ก่อนว่าคนสำเร็จคนมั่งคั่งร่ำรวยเศรษฐีเนี่ยเขาเป็นคนยังไง คิดยังไง พูดยังไงมี mindset แบบไหนลงมือทำอะไรบ้างในแต่ละวัน และที่สำคัญที่คุณต้องเรียนรู้นั่นก็คือนิสัยของคนสำเร็จนิสัยของเศรษฐีเขาเป็นยังไงกันนะ และวันนี้มีข่าวดีสำหรับชาว TikTok นะคะ แก้มบอกเลยว่าแก้มได้ตกผลึกแล้วก็รวบรวม นิสัยของเศรษฐีที่รายล้อมตัวแก้มเองรวมถึงไปเรียนรู้ชีวประวัติของเศรษฐีและคนสำเร็จมามากมาย แก้มตกผลึกมาให้แล้วทั้งหมด 28 นิสัยนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วแก้มมีอยู่ในคอร์ส 28 วันปั้นนิสัยเศรษฐี แต่จะบอกว่าชาว TikTok ในช่องนี้ที่ติดตามแก้ม หลังจากนี้แก้มจะลงเป็น EP ให้ 28 วันนะคะ แต่ทำเป็นคลิปสั้นๆ นะ ใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวติดต่อไปที่คอร์สได้ แต่ถือว่าโชคดีมากๆที่จะมาแบ่งปันให้กับในช่อง TikTok นะคะ ถ้าใครอยากเรียนอยากปรับนิสัยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนนิสัยเศรษฐีนะคะฝากกดหัวใจนะคะ ฝากพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้ทำคอร์สนี้ 28 วันให้เรียนรู้กันฟรีๆด้วยนะคะ